ตามข่าวกันต่อเลยนะคะ ช่วงนี้มาดูภัยใกล้ตัวเรื่องของภัยทางการเงินกันบ้างค่ะ จะเห็นว่ายุคนี้มิจฉาชีพนั้นเข้ามาหาเราได้ทุกรูปแบบเลยนะคะ บางคนก็โทรศัพท์เข้ามา บางคนก็ใช้ระบบออนไลน์นั่นเอง เราเองก็ต้องตื่นตัวแล้วก็ต้องรู้เท่าทันด้วยนะคะ แต่ว่าจะดีกว่าไหมคะ ถ้าหากมีส่วนร่วมหรือว่าความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เหมือนกับล่าสุดเลยค่ะ ทางธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ได้ส่งแคมเปญที่เรียกว่า แก้เกมกลโกง สร้างความตระหนักรู้เท่าทันภัยทางการเงินค่ะ โดยทางธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ บอกว่ามีความห่วงใยสังคมไทย และตระหนักถึงผลกระทบจากภัยทุจริตทางการเงินของมิจฉาชีพค่ะ ซึ่งมีแนวโน้มว่าเพิ่มขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดเลยนะคะ เพราะว่าดูจากสถิติยอดแจ้งความออนไลน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ พบว่ามีมูลค่าความเสียหายนะคะมากกว่า 38,000 ล้านบาท หรือว่าหากคิดเป็นความเสียหายนะคะ คิดเป็นวันเลยค่ะ เฉลี่ยสูงถึง 74 ล้านบาทต่อวันเลย ธนาคารก็เลยจัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะ แก้เกมกลโกง เพื่อช่วยคนไทยของเรานั้นตื่นตัวรับรู้เข้าใจ และรู้ทันวิธีป้องกันภัยทุจริตทางการเงิน และภัยคุกคามทางไซเบอร์ด้วยตนเองค่ะ ครอบคลุมเนื้อหาเกี่ยวกับภัยจากมิจฉาชีพนะคะ ทางภาคธุรกิจและผู้บริโภคภายใต้ 3 แกนหลักด้วยกันค่ะ คือ 1. อัปเดตกลโกง 2. วิธีป้องกันโกง 3. ถ้าโดนโกงไปแล้วต้องทำอย่างไร พร้อมกับมีการแจ้งข่าวสารและบทความอื่นๆที่น่าสนใจนะคะ เกี่ยวข้องกับภัยของมิจฉาชีพ และยังได้รับความร่วมมือค่ะ จากสำนักข่าวออนไลน์ The Standard พัฒนาโครงการและจัดทำคอนเทนต์เตือนภัยมิจฉาชีพสุด Exclusive ที่จะเป็นประโยชน์นะคะ สร้างการรับรู้แก่ประชาชนในวงกว้าง ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะ โดยทางธนาคารบอกว่าพร้อมที่จะยืนหยัดเดินหน้ายกระดับความปลอดภัยอย่างไม่หยุดยั้งนะคะ โดยมาตรการป้องกันติดตาม และให้ความช่วยเหลือโดยทันที เมื่อลูกค้ามีความเสี่ยงจากภัยทุจริตทางการเงิน เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากภัยทางการเงิน ที่อาจสร้างความเสียหายแก่วงกว้าง และอาจส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือของสถาบันการเงิน และองค์กรต่างๆ โดยรวมด้วยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับภัยของมิจฉาชีพนะคะ อย่างที่บอกไปทางภาคธุรกิจและผู้บริโภคในโครงการนี้ค่ะ แก้เกมกลโกง ตามได้ที่โซเชียลมีเดียของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ แล้วก็ทาง The Standard ทุกช่องทางตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ